ผมชื่อน้องไดมอนด์นะฮะเกิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ รกแม่ยังไม่ออกเลย อันนี้เกิดจากลูกผสมเทียมนะครับ ได้อีกหนึ่งเป็นลูกชาย ตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าขาว <laughs> เข้าลักษณะ อันนี้ก็เป็นทีมผสมเทียมที่เราผสมเทียมไว้นะครับ ตัวนู้นนะครับเกิดวันก่อนนะครับ ที่ชื่อน้องไพลิน อันนี้ผสมเทียมนะครับ ก็เกิดอีกหนึ่งสมาชิกนะครับ นี่คือคุณแม่เขานะครับ น้องไดมอนด์นะฮะ ลูกโจ้มาฝึกงานเขาตั้งชื่อให้ไดมอนด์ก็แปลว่าเพชร ก็หวัง ว่าจะได้สวยงาม นะตัวหนึ่งเป็นควายจากผสมเทียมน้องเขานู้นน้องไพลินนะฮะน้องไดมอนด์อันนี้เกิดจากผสมเทียมนะครับ ดูคุณแม่เขานะครับนี่ <laughs> รกยังไม่ออกนะครับเนี่ยฮะยังมีสายรกอยู่ที่ก้นอยู่เนี่ยครับ ผลผลิตของเกษตรกรควายไทยมรดกไทยมรดกโลกครับ